โอกาสต้นสายเหรียญ Axelar มาแล้วนะฮะ เอาเป็นว่าเราต้องทำยังไงบ้าง แล้วความเสี่ยงมันคืออะไร เดี๋ยววันนี้โบจะพาทุกคนไปชมกันครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอ Crypto Bobo นะฮะเดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึงวิธีการเป็นต้นสายเหรียญ Axelar นะฮะซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่เคยรู้จักว่า Axelar คืออะไร ก็แนะนำให้ไปดูคลิปนี้ของโบนะฮะโพสต์เมื่อประมาณ หนึ่ง เดือนที่แล้วนะฮะแล้ววันนี้มันก็ถึงวันที่ทุกคนเฝ้ารอคอยแล้วนะฮะนั่นก็คือวันที่เขาเปิดให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถลงทุนเป็นต้นสายได้แล้วนะฮะแต่เอ๊ะมันต้นสายขนาดนั้นหรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาครอบคลุมให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะรู้นะฮะว่าเอ้ยลงทุนแล้วมันมีความเสี่ยงอะไรบ้างในตัวราคาของเหรียญเท่านั้นนะฮะส่วนในเรื่องเทคโนโลยีของตัวเหรียญเนี่ยในคลิปนี้เราอธิบายไปหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไปดูตรงนั้นนะฮะและอย่าลืมนะฮะก่อนที่เราจะไปเริ่มกันเนี่ยคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะฮะเป็นเพียงเนื้อหาเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับและหากเพื่อนๆเนี่ยอยากจะให้ค่าขนมโบก็สามารถ support โบตรงนี้ได้เลยนะฮะจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับและในคลิปนี้เนี่ยตอนที่คุณลงทะเบียนซื้อเหรียญเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการตอบคำถามต่างๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวโบเนี่ยจะโพสต์เอาไว้ให้ในแท็บ Community ตรงนี้นะฮะก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะฮะไม่จำเป็นต้องเป็น member ก็ได้นะฮะเข้ามาดูได้แบบฟรีๆเลยนะฮะโอเคงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะงั้นขอเกริ่นไว้ก่อนนะฮะว่าเจ้า chain Axelar เนี่ยมันก็เป็น chain plug-in ให้หลายๆ chain เนี่ยเข้ามาเชื่อมต่อกับเขาเพื่อที่จะให้แต่ละ chain นั้นสามารถที่จะพูดคุยสื่อสารหรือส่งต่อส่งถ่ายข้อมูลถึงกันและกันได้นะฮะอารมณ์แบบว่า Cosmos กับ Polkadot นั่นแหละแต่ถ้าหากว่าบางตัวเนี่ยไม่ได้สร้างอยู่บน Cosmos หรือ Polkadot เนี่ยเขาก็จะเป็น chain layer หนึ่งตัวเดียวที่แบบว่าสื่อสารกับตัวอื่นไม่ได้เลยนะฮะแต่ Axelar เนี่ยก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นตัวตรงนี้ และตัวนี้ก็คือ Cosmos Polkadot และตัวนี้ก็คือพวก chain layer หนึ่งต่างๆ นานาเนี่ยก็สามารถที่จะปลั๊กเข้ามาอย่างนี้หาเขานะฮะแล้วก็สามารถที่จะส่งต่อข้อมูลถึงกันได้เนาะอันนี้ก็คือ เอ เอ็กซ์ แอล Axelar นะฮะนี่ก็คือ Cosmos ทำไมโบถึงวาด Cosmos กับ Dot ใหญ่ เพราะว่าใน Cosmos กับ Dot เนี่ยมันเป็น chain layer ศูนย์แล้วมันก็มีวงกลมเล็กๆเนี่ยแบบเช่น Luna Terra เนี่ยอยู่ในนี้ Chain Secret บ้าง Evmos บ้างอะไรพวกเนี้ยอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะ ไอ เอ็น เจ ส่วน Polkadot เนี่ยก็จะมีพวก Moonbeam บ้างมี Acala บ้างอะไรพวกนี้อยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยทุกตัวที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันเนี่ยมันก็สื่อสารถึงกันได้ส่งถ่ายข้อมูลถึงกันได้นะฮะอันนี้ก็สื่อสารกันเองได้นะครับแต่พวกนี้เนี่ยมันสื่อสารกันไม่ค่อยได้ฮะ <laughs> มันสื่อสารไปมาหากันไม่ได้นะครับแต่อะไรก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารเข้าไปได้นะฮะจนกระทั่งเอ้ยเนี่ยตัวนี้ถ้าหากว่าเป็นพวก อี วี เอ็ม หรือว่าเป็น chain ที่แบบว่าใช้ MetaMask ได้โบพูดสั้นๆอย่างนี้แล้วกันนะครับก็เริ่มจะมีบางตัวที่สร้างขึ้นมาแบบเพื่อเชื่อมต่อเครือข่ายของพวก อี วี เอ็ม เนี่ยเข้าถึง Dot หรือว่ามีอีกตัวหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อเชื่อมต่อเครือข่ายของ อี วี เอ็ม เข้าถึง Cosmos อย่างเงี้ยแต่ว่ามันดูหลายทางใช่ไหม Axelar บอกเอ้ยไม่เป็นไรเราเป็นซุกี้หม้อรวมมาเลยนะฮะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เข้ามาแก้ไขปัญหา pain point ในโลกคริปโตได้เยอะพอสมควรเลยนะฮะเพื่อนๆก็คงจะรู้ใช่ไหมฮะว่าเอ้ยเนี่ยอย่างนั้นมันก็น่าจะมีมูลค่าเยอะหรือเปล่าเราเก็บไว้ระยะยาวดีไหมอ่ะโอกาสมาแล้วนะฮะกับการที่เขาจะมาเปิดขาย ไอ อี โอ บนเว็บไซต์ CoinList นั่นเองนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่สมัคร CoinList เนี่ยสามารถสมัครได้ ข้างที่ลิงก์ข้างใต้คลิป YouTube โบเลยนะ ก็สามารถเข้าไปทำกันได้นะฮะ ส่วนใครที่เคยเข้าไปทำกิจกรรม หรือเคยเข้าไปอยู่ในห้อง Discord อะไรของ Axelar เนี่ยก็สามารถเข้าไปรับ whitelist ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวโบจะอ่านเงื่อนไขให้ฟังนะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะฮะว่าเงื่อนไขดังนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆผ่านเกณฑ์ดังกล่าวเนี่ยสามารถเข้าห้อง Discord Axelar แล้วก็เข้าไปลงทะเบียนรับ whitelist ได้เลยนะฮะ ก็คือจะเป็น priority ticket บน CoinList นะ ถ้าโบจำไม่ผิดนะฮะ เริ่มจากเรื่องแรกก็คือเพื่อนๆ จะต้องเป็นคนที่เข้าห้อง Discord Axelar หมื่นแปดพัน คนแรกนะฮะ และเรื่องที่ สอง ก็คือเข้าร่วม Quantum Community Program นะฮะ และรู้สึกว่าต้องผ่านเข้าไปในเฟส สอง ด้วยนะครับ ก็คือที่ทำงานอินโฟกราฟิกต่างๆทำคลิปอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปประกวดนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเมื่อประมาณ สองถึงสาม เดือนที่แล้วแหละ และก็จะมีผู้ที่ผ่าน testnet นะฮะ ก็คือ run testnet แล้วก็ผ่านนะครับ แล้วก็เป็น moderator ให้กับ Discord ของ Axelar เป็น mainnet validator แล้วก็หรือจะเป็น พันเก้าร้อย คนแรกที่ subscribe newsletter ของเขานะฮะ ก็อารมณ์แบบว่าเอ้ยไปกดติดตามให้รับข่าวสารผ่านอีเมลของ Axelar นะฮะ หรือจะเป็น ห้าพัน คนแรกที่เข้าห้อง Telegram ของ Axelar ก็สามารถที่จะรับ whitelist ได้เนาะ โอเค ก็อย่าลืมไปทำกันนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้มีสิทธิ์พวกนี้เนี่ย คุณก็ต้องมาลงทะเบียนที่เว็บไซต์ CoinList นะฮะ และทำการ เค วาย ซี ให้เรียบร้อยนะฮะ การ เค วาย ซี นั้นโบแนะนำว่าเราควรที่จะใช้พาสปอร์ตนะครับ เพราะว่าจะ เค วาย ซี ได้รวดเร็วมากๆเนาะ และเขาก็กำลังจะปิดลงทะเบียนภายในวันที่ แปด ประมาณตีหนึ่งตอนเช้านะครับ ก็แปลว่าเพื่อนๆเนี่ยควรจะรีบทำเลยนะ โบไม่รู้ว่าคลิปนี้ของโบนี่มันจะออกภายในวันไหนนะ แต่คิดว่าควรจะออกภายในวันที่ เจ็ด แน่นอน เพราะฉะนั้นรีบไปทำโดยด่วนเลยนะฮะ ก็ใครที่ เค วาย ซี แล้วใช้บัตรประชาชนไทยเนี่ยโบบอกเลยว่ามันอาจจะช้ามากๆ การที่คุณเข้ามาในโลกคริปโตแล้วเนี่ยมันคือการแย่งชิงโอกาสในระดับ global ระดับ international นะฮะ ไปทำเถอะพาสปอร์ตเชื่อโบ <laughs> ไปทำไว้เถอะนะครับ โบเห็นหลายๆคนไม่ได้ทำนะฮะ โอเค งั้นราคาเปิดขายเนี่ยของเจ้าตัวเหรียญเนี่ยคือสิ่งที่น่ากังวลนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเปิดขายที่ราคาเหรียญละ หนึ่ง ดอลลาร์นะฮะ ซึ่งเหรียญละ หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ยถามว่าทำไมมันถึงดูสูงนะครับ เดี๋ยวโบจะเปิดตรงนี้ให้ดูนะฮะใน Community Tab ของโบนะครับ ก็คือว่าในรอบลงทุนของเจ้าเหรียญ Axelar เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามรอบนะฮะ ถ้าเกิดว่ารวมรอบ Public ด้วยเนี่ยก็จะเป็น สี่ รอบไอ้ข้างบนตอนปี สองพันยี่สิบ เนี่ยคือรอบ Seed นะฮะ แล้วตอนเดือน July ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยคือรอบ Series A ส่วน Series B เนี่ยก็จะเป็นรอบมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ เปิดขายในราคา หนึ่ง ดอลลาร์ แปลว่ารอบ Series B เนี่ยเขาจะได้ซื้อเหรียญในราคาเดียวกับรอบ Public Sale นั่นเอง แต่ที่น่ากังวลก็คือว่าในรอบของตอนปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาได้ซื้อในราคาเหรียญละ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด ดอลลาร์นั่นเองนะฮะ หรือเอาง่ายๆคือราคาที่เราซื้อคือขึ้นมาแล้ว สามสิบห้า เท่าจากราคาที่เขาได้ซื้อครับ ขึ้นมาแล้ว สามสิบห้า เท่า ขึ้นมาแล้ว สามสิบห้า เท่าก็ <laughs> แอบกังวลเลยนะฮะ แต่มันเป็นเรื่องที่แอบจะปกติในโลกคริปโตนิดนึงนะฮะ ถ้าหากว่าเราเข้าใจนะฮะ เพราะเขาก็คงจะ reward early contributor ของเขานั่นเอง แต่สิ่งที่น่ากังวลเนี่ยมันไม่ใช่แค่ราคาที่ห่างกันมาก แต่มันเป็นเรื่องของ vesting นั่นเองนะฮะ ซึ่ง vesting เนี่ยก็คือการที่เขาเนี่ยจะปลดเหรียญให้คุณนะฮะ ก็เอาง่ายๆคือถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยทำการซื้อเหรียญ Axelar ในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์สมมุตินะฮะ แล้วคุณก็จะได้เหรียญ Axelar เท่ากับว่าพอร์ตของคุณเนี่ยก็จะมีเหรียญ Axelar ทั้งหมด หนึ่งร้อย Axelar ใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าตอนวันเปิดตลาดเนี่ยก็คือวัน ที จี อี นะฮะ วันเปิดตลาดคือวัน ที จี อี ราคาเหรียญเนี่ยขึ้นไปประมาณสมมุติเฉยๆนะแบบบองๆเหรียญละห้าดอลเงี้ยแปลว่ามูลค่าเงินของคุณเนี่ยมันจะขึ้นมาทั้งหมด ห้าเท่าใช่ไหมฮะ ก็เป็น ห้าร้อย ดอลลาร์ get ใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนที่เปิดขายเหรียญเนี่ยถ้าหากว่าเขาระบุว่า ที จี อี สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะแปลว่าเงินของคุณเนี่ยที่ว่ามูลค่าเงินที่จะถูกปลดออกมาเนี่ยจะเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าเงินต้นที่คุณลงไปนะฮะ ก็คือ สิบ ดอลลาร์ ถูกต้องไหมฮะ คูณกับราคาตลาดนะตอนนั้นถ้าเป็น ห้า ดอลลาร์ ก็จะเท่ากับ ห้าสิบ ดอล get ไหมฮะ แต่บังเอิญบังเอิญเนี่ยไอการปลดเหรียญหรือการ vesting ของเจ้าเหรียญ Axelar เนี่ยมันเป็นการปลด linear vesting นะฮะ ก็คือว่าจะปลดเรื่อยๆแบบสม่ำเสมอตามระยะเวลาที่เขาระบุนั่นเองนะฮะ และถ้าหากว่าอ้างอิงจากตรงนี้ที่เขาระบุนะฮะ ก็คือว่ารอบ seed เนี่ยจะเป็น linear over two years นะฮะ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือว่าปลดเรื่อยๆ ถ้าหากนับเป็นรายวันเนี่ยโบคำนวณมาแล้วจะได้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะฮะ ก็คือโบก็เอาจำนวนวันต่อปีเนี่ยไปคูณสองแค่นั้นเองฮะ แล้วก็มาหารกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือจำนวนเหรียญที่จะปลดออกมาต่อวันสำหรับรอบอ่า seed แล้วก็รอบ Series A และ Series B นะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจตรงนั้นด้วย ส่วนของรอบ Community Sale เนี่ย ก็คือรอบที่พวกเราไปลงทุนกันเนี่ย มันจะทยอยปลด น่าจะได้ประมาณวันละ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าตามที่เขาระบุตรงนี้เนี่ย มันคือการปลดเหรียญเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอเป็นระยะเวลา เก้า เดือนนั่นเองนะฮะ แต่จะเริ่มปลดตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มกราคม กุมภาพันธ์ มีนา เมษา พฤษภาคมปีนี้นะฮะ ก็แปลว่าถ้าหากว่าวันที่เราซื้อเหรียญกันเนี่ย แล้วเขาเปิดขายวันต่อไปเลยเนี่ย ผู้ที่จะมีโอกาสเอาเหรียญออกมาเทขายก่อนเนี่ย ก็จะเป็นเหล่า backer Series A Series B แล้วก็ทีมด้วยนะฮะ เพราะว่ามันไม่มี cliff เลยนะฮะ โดยปกติเนี่ยส่วนตัวโบรู้สึกว่าคนที่ได้ลงทุนก่อนเนี่ยมักจะมี cliff ระยะ cliff ก็คือว่าสมมุติว่าเปิดตลาดมาเนี่ยเปิดขายใน Binance หรืออะไรก็ตามเนี่ยระหว่างวันนั้นเนี่ยผู้ที่เขาลงทุนไปก่อนจะไม่ได้รับเหรียญมาเลย ก็จะแปลว่าจะไม่มี sell pressure จากฝั่งนั้นนั่นเองนะฮะหรือว่าจะไม่มีแรงขายหรือแรงเทจากฝั่งนั้นเลยนะฮะแต่อันนี้เนี่ยเขาเล่นปลดรายวันให้ทุกๆคนเลยอะ <laughs> ก็เลยแบบว่าเออแอบกังวลนิดนึงนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตามองแล้วกันนะครับอันนี้คือโบไม่ได้ฝันนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเออเราเป็นคนที่ทำคอนเทนต์เนี่ยโบก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเข้าใจความเสี่ยงที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะฮะจริงๆมันก็ไม่ได้เบื้องหลังขนาดนั้นหรอกเพียงแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้มาสังเกตไม่ได้มาดูมองในเรื่อง tech อย่างเดียวอ่ะอันนั้นก็แล้วแต่แต่ว่าโบก็มาพูดถึงในจุดนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจก่อนนะว่าเออมันแพงหรืออะไรหรือเปล่าโอเคนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันก็มีคนที่พูดกันว่าเอ้ยมันแพงหรืออะไรหรือเปล่าโอเคเข้าใจนะครับโอเคงั้นสำหรับใครเนี่ยมองว่าเอ้ยมันแพงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองมาดูในเรื่องของ tech เขานะครับมาดูในเรื่องของ backer นะฮะเราจะเห็นได้เลยว่าตัวนี้มันจะมี backer เป็น Binance มี Coinbase Venture มี Polychain Dragonfly Galaxy Digital คือแต่ละตัวเนี่ยก็คือโหดนะโบพูดเลยว่าโหดพอสมควรเลยแหละ <laughs> ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยอลองคำนึงถึงจุดพวกนี้ด้วยแล้วกันนะครับก่อนที่จะลงทุนเนาะและตอนนี้เนี่ย Axelar เขาก็เปิดตัว Product แรกของเขารู้สึกว่าจะอยู่ในช่วง beta นะฮะก็คือการโอนเหรียญข้าม chain นะฮะรู้สึกตอนนี้น่าจะเป็นแค่เหรียญ Luna ด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เออ ใช่ เปิดให้ bridge ได้แค่เหรียญ Luna กับ ยู เอส ที นะครับ ก็แปลว่าเพื่อนๆสามารถเอาเหรียญพวกนี้เนี่ยไป wrap บน chain Axelar แล้วก็โอนข้ามไปยังอีก chain หนึ่งแล้วก็ไป unwrap ที่โน่นนะฮะ ก็เหมือนกับเป็นการ bridge เหรียญแล้วกัน ก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรมากอยู่แล้วนะฮะ <laughs> แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆไปทดลองใช้งานกันเนี่ยโบก็ไม่รู้ว่าตัว Satellite เนี่ยมันจะมีเหรียญแยกมาหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิปสอนหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยอาจจะเป็นแค่สรุปบอกคร่าวๆสั้นๆใน Community Tab ของ Member เฉยๆ ก็ถือว่าเป็นคำขอบคุณให้กับเพื่อนๆที่ให้ค่าขนมแล้วกันนะครับ โอเคครับ จบแล้วนะครับสำหรับวิธีการเป็นต้นสาย Axelar และสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะฮะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะฮะว่าถ้าหากว่าอยากจะเป็นต้นสายเจ้าเหรียญ Axelar เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมี Account CoinList นะฮะ และในอนาคตก็จะมีเหรียญดีๆ หรือเหรียญที่มีคุณภาพเนี่ยมา ไอ อี โอ บน CoinList อีกเยอะนะครับโบคิดว่านะ เพราะว่ายกตัวอย่างเช่นเหรียญ Solana เหรียญ Flow อะไรพวกนี้เนี่ยก็เคย ไอ อี โอ บน CoinList หมดเลยนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยมี Account ตัวนี้ติดตัวแล้วกัน ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะฮะ แต่ว่ามุมมองส่วนตัวเฉยเป็นคำพูดจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องหรือว่ามือใหม่แล้วกันนะฮะ <laughs> ก็ถ้าหากว่าใครยังไม่มีก็สามารถสมัครที่ลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลย หรือว่าจะไปเอาลิงก์ left อะไรออกโบก็ไม่ถือนะฮะ ไม่ไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวนี้โบขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันข้างใต้คลิป YouTube หรือว่าเข้ามาพูดคุยกันในห้อง Telegram ก็ได้นะฮะ และเจ้าเฉลยของ quiz เนี่ยเดี๋ยวโบจะแปะเอาไว้ในแท็บ Community ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือจะให้ทุกคนเห็นนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเนาะ ไปงั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ